สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมภ์จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะ ใต้คลิปมีให้เช็คนะคะ ส่วนการดูดวงส่วนตัวก็ใต้คลิปเช่นกัน คลิปนี้เป็นความรักของคนโสด เดือนสิงหาคม เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ คนโสดสละโสดไหม หรือจะอัปเดตก้าวหน้าไปถึงไหน คนโสดเดือนนี้มีความลังเลนะ มันมีทางเลือกสองทางให้คุณสับสน มันมีคนเก่าๆกลับมา อาจจะเป็นเก่าทั้งสองคน เก่าหนึ่งเก่าสองหรือเก่าใดก็ตาม กำลังจะวนเวียนเข้ามาในชีวิต แต่ท้ายที่สุดคนที่ใช่ มันจะมีเพียงหนึ่งเดียว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ แต่ตัวคุณเองนั้นรู้สึกว่า มันกระอักกระอ่วนใจสับสนเหลือเกินกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ กับการตัดสินใจครั้งนี้ คนบางคนคุณคิดว่าคุณกำลังจะลืม คุณกำลังจะหลุดพ้น คุณกำลังจะ move on คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ เปล่าเลย กลับมาเฉยเลยนะคะ หรือถ้าเขายังไม่กลับมาตัวเป็นๆ คนเหล่านั้นจะอยู่ในความทรงจำ อาจจะมาทางสื่อโซเชียล เรื่องราวการบอกกล่าวข่าวสาร หรือทักทายกลับมาหาคุณ คุณเองเดือนนี้รับบทที่จะต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ ซึ่งถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่จะทำไม่ได้ หรือจะทุกข์ใจ หรือจะอึดอัด หรืออาจจะไม่สามารถออกจากวังวนเก่าได้ นั่นคือตัวคุณเอง สมยอมที่จะดึงความทรงจำเก่าๆที่เจ็บปวดกลับเข้ามา แต่ดูแล้วพลังงานส่วนใหญ่ คุณมูฟไปข้างหน้าได้เยอะแล้ว คุณทำได้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ทนอึดอัดนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดก็ตามที่ยังตัดคนเก่าๆไม่ขาด หรือคนเก่าๆนั่นแหละนะคะ พยายามยื้อรั้งคุณไว้ด้วยโชคชะตาพรหมลิขิต หรือด้วยวิบากกรรม หรือด้วยอะไรที่แล้วแต่จะนิยาม คุณเองจะต้องเดินไปข้างหน้า เพราะตัวคุณเองนั้นมีสิ่งดีๆรออยู่นะ เพราะฉะนั้นพยายามมีสติ มองหาทางออก มองหาทางรอด อย่าคิดว่าเป็นทางตัน อย่าคิดว่าความรู้สึกตรงเนี้ยเราไม่สามารถชนะมันได้นะคะ หรือถ้าเขาเข้ามาในชีวิตจริงๆ หรือมันต้องเลือกระหว่างคนสองคน มันจะมีคนที่ใช่ แล้วคนที่ใช่คือคนไหน คือคนที่พาคุณไปสู่แสงสว่าง คือคนที่เปิดเผยคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วปัญหาเนี้ยจะผ่านไปได้นะคะ อึดอัดนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วสำเร็จ ทีนี้ขอดูว่าคุณจะได้เรียนรู้ จะได้เผชิญกับอะไรในเรื่องของความรัก ปวดหัวไมเกรนขึ้นทีเดียวนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเดือนนี้ยากจังเลย อย่าคิดว่ายากค่ะนะคะ ตัวคุณเองอ่ะบางทีมันรายล้อมไปด้วยคนที่ให้ความสนใจ คนแอบมอง แอบชอบ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งคนเก่าๆจะกลับมา แต่คุณยังรู้สึกว่าทำไมฉันไม่มีความสุข ทำไมฉันยังดูงงๆ ทำไมไอ้รอบข้างรอบตัวมันยังไม่ใช่อ่ะ ก็ไม่รู้จะอธิบายว่าไม่ใช่ยังไง แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าคนธาตุลมหลายๆท่านน่ะ คนโสด โสดจนชิน โสดอยู่คนเดียวพึ่งพาตัวเองแก้ปัญหาตัวเองตอนที่ฉันมีปัญหา ก็ไม่เห็นมีเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นเลย ฉันก็ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไป คุณก็เลยเหมือนกับว่า มีแล้วเหมือนไม่มี เอ๊ะ มีทำไม นะคะ มันเป็นฟีลนั้น ทีเนี้ยสิ่งที่คุณจะเผชิญก็คือ การได้เริ่มต้นได้ตื่นรู้ได้พูดคุยได้สื่อสารในเดือนนี้นะคะ มันจะมีการได้เริ่มต้นน่ะนะคะ ไม่ว่าคุณเริ่มต้นที่จะเห็นคนน่าสนใจ หรือรู้ว่าคนคนนี้สนใจคุณ คุณอาจจะเข้าไปดูไปส่องไปเรียนรู้ หรือเขาเองก็อาจจะส่องคุณหรือแสดงออกมาให้คุณเห็นเป็นนัยยะว่า เขาสนใจคุณนะ เขาอยากรู้คุณชอบอะไร เขาอยากรู้คุณมีแฟนหรือยังคุณโสดไหม นะคะ มันแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะมันชินกับการโสดอยู่แล้ว คุณรู้ตัวดีว่าการที่คุณเป็นอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้ลำบากอะไร แต่คุณจะมีความรู้สึกเบื่อตรงที่ว่าถ้าใครเขามาแล้ว ไม่ใช่ แล้วไม่ตอบโจทย์ แล้วเหนื่อย แล้วต้องรอ แล้วอะไรก็ไม่รู้ คุณก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณว่าไม่ว่าคุณจะอารมณ์ภายในของคุณเนี่ย มันจะรู้สึกยังไงก็ตาม คุณจะต้องเป็นผู้ที่มีสติ มีปัญญานะคะ ต้องอ่านสถานการณ์ออก ต้องรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าจิตตกอยู่ง่าย จิตตกอยู่บ่อยนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าโดน แรงปะทะ แรงกระแทก แรงสะกิดจากคนเก่าๆ ซึ่งมัน toxic เนี่ย หรือพลังงาน toxic เนี่ย แล้วใจคุณก็แบบแป้ว หวั่นไหว วิบไหว วูบไหวไปอ่ะ ระวังตรงนี้นะคะ พยายามครองสติตัวเองให้ดี เพราะจริงๆแล้ว ถ้าท่านใดที่มีทางเลือกมากกว่าหนึ่ง หรือมีคนเข้ามา มันจะมีคนคนหนึ่งที่พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อเคียงข้างคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะว่าคนคนนี้นะคะที่จะพิสูจน์ตัวเองหรือจะยังไงเนี่ย คือใครกันนะคะ เป็นชาวธาตุลมแนวโน้ม มิถุนตุลกุม เป็นคนเก่าๆ คนรู้จักหรืออาจจะเป็นคนรักเก่า แฟนเก่า เพื่อนเก่า ใดๆเก่าๆ เป็นคนธาตุน้ำได้ กรกฎพิจิก มีนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูได้นะคะ ธาตุลมโดดเด่นนะ มิถุนตุลกุมเหมือนกันกับคุณ แล้วก็มีชาวธาตุดินพฤษภกรรมกรมาทุกธาตุ ธาตุที่ดูแล้ว ที่ยังเหนียวแน่นกับคุณจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุดินเนี่ยก็เหนียวแน่น พฤษภกันมังกรและชาวธาตุไฟก็รอจังหวะโอกาสเข้าหาคุณ ธาตุลมด้วยกันเนี่ยอาจจะดูละล้าละลังอยู่ ทีนี้ว่าคนคนนี้นะคะ มีความซีเรียสเคร่งเครียดจริงจังนะคะ มองหาจังหวะหาโอกาสเพื่อเข้าหาคุณ มันเหมือนชีวิตของคนคนนี้เขาหรือเธอคนนี้อาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเราเองทุกคลิปเป็นเช่นนี้นะคะ ดูทุกเพศนะ ก็คือว่า ต้องการเข้ามาแล้วยึดพื้นที่ในหัวใจคุณต้องการมาแล้วอยู่อย่างยั่งยืนถาวร ไม่มาไม่ไปไม่ไปไหนอีกแล้ว มีโอกาสเป็นคนเก่าๆหรือเป็นรักต่างวัย คนคนนี้นะคะ เป็นไปได้ว่า เขาอาจจะ แยกย้ายไปจากคุณได้สักระยะหนึ่งด้วยปัจจัยอะไรที่มันไม่พร้อม และพอเดือนนี้พร้อมกลับเข้ามารอโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณ จะเข้ามาแบบเนิบๆช้าๆ แต่มาแบบซีเรียสจริงจัง มาขอคืนดี มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ เขามองว่าคุณคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ โอกาสอันมั่นคงหนักแน่น คือต้องบอกว่าในเดือนนี้หรือก่อนหน้านี้ก็ได้คุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น คุณเก่งขึ้น คุณดูมีออร่าขึ้น คุณมั่นคงขึ้นในตัวตนของคุณ มันก็เลยเป็นพลังบวก เป็นแรงดึงดูด แนวโน้มคนเก่าๆ สูงมากที่จะกลับเข้ามา เดี๋ยวดูซิว่า take action ยังไงเนี่ย คนคนนี้ก็เป็นคนโดดเด่นในสังคมของตัวเองนะ เวลาที่เขาอยู่ที่อื่นเนี่ย เขาก็จะเป็นตัวของตัวเองเนาะ มีความมั่นใจ มีความหรูหรา มีความ masculine feminine อะไรต่างๆของเขา มีความมั่นใจในตัวเอง มีความออร่าเด่นดัง แต่พอจะกลับมาขอคืนดีกับคุณมาอะไรกับคุณเนี่ย เขาก็ค่อนข้างเกรงมากๆ กลัวผิดหวัง กลัวคุณไม่อ้าแขนรับนะคะ กลัวคุณไม่เปิดใจ เขาคนนี้นะคะ พยายามจะซุ่มดูคุณส่องคุณ รอจังหวะรอโอกาสกลับเข้ามาหาคุณ เขาเครียดมากค่ะ เพราะครั้งนี้เขาเต็มที่สุดกำลัง ต้องการการ เป็นเจ้าของหัวใจ การอยู่อย่างยั่งยืนถาวรไม่ไปไหน คือหวังมั่นคงอะนะคะ เพราะเขารู้ว่าคุณคือคนที่มีค่า ก็จะมามอบรักแท้มาเปิดใจ แล้วก็จะยอมเป็นนกน้อยในถ้วยทองของคุณ ตัวคุณเองอะไม่ได้จะจำกัดอิสรภาพของใครหรอก คุณก็เฉยๆแหละ มาดีก็ดี คนคนนี้ก็จะยอมไม่มีกรงก็จะอยู่ในถ้วยนี่แหละนะคะ น้ำล้นก็ล้นไป ฉันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ คือจะมาเป็นนกน้อยในถ้วยทองของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนคนนี้ซีเรียสมาก การ take action ของเขาจะมาแบบนิ่งๆนะคะ มาแบบแสดงความจริงใจ นะคะ มาช่วยเหลือมาเกื้อกูล มาช่วยแก้ปัญหา มาอะไรก็ไม่รู้แหละ แม้กระทั่งว่ามาเปย์เงินก็ได้ นะคะ มาแบบที่คิดว่าคุณจะไม่ปฏิเสธนะคะ เดี๋ยวดูซิคนคนนี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ที่ผ่านมาเขาเจ็บปางตาย เจ็บเจียนตาย ผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา ถ้าเขาเคยทำให้คุณเสียความรู้สึก เขาสำนึกผิดแล้ว เขาได้รับผลของการกระทำนั้นแล้ว และเขาก็เข็ดหลาบแล้ว เขามีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่มีค่า และไม่อยากจะสูญเสีย อยากจะกลับมาขอคืนดี มาเริ่มต้นใหม่ มาเป็นการเติมเต็ม มาเป็นครอบครัว มาเป็นความรัก ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ หรือการออกสังคมร่วมกัน การเป็นหนึ่งเดียวของกันและกัน เขามีความรู้สึกว่าการตัดสินใจของเขาครั้งนี้มันถูกต้องมันเฉียบขาดแล้ว เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาผิดเองนะคะ ที่ทอดทิ้งคุณไป ที่ไม่ได้เลือกคุณหรือแยกย้ายไปจากคุณ หรือทำให้คุณเสียใจ บอกเลยว่าเขากังวลมาก กังวลว่าเขาจะไม่ได้มีคุณในชีวิต กังวลว่าคุณจะไม่รับเขาไว้ในชีวิต เขาค่อนข้างซีเรียสมากๆ เดี๋ยวดูซิว่าคนคนนี้เกื้อกูลอะไรคุณบ้างในการกลับมามันดีไหม ดีไหมเหรอ มันดี คือมันอยู่ที่คุณมากกว่าว่าคุณพอใจหรือเปล่า ตัวคุณเองคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณไม่ได้ซีเรียสอะไร จะมาแล้วมาดีคุณก็ดี มาแล้วไม่ดีฉันก็ไม่ได้รับไว้อยู่แล้ว เพราะคุณเองอะนะคะ รู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไง เพียงแต่ว่ามันอาจจะอึดอัดนิดนึง ถ้าคนคนนี้ออกตัวแรง เร่งเครื่องติดเทอร์โบมาแบบว่าง้อสุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดช คุณก็จะรู้สึกแบบว่า อุ๊ย เป็นไรมากปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะอึดอัด คือเกื้อกูลไหม อาจารย์ว่า มันมีความเกื้อกูลตรงที่ว่าคนคนนี้เด็ดเดี่ยว มาขอเริ่มต้น แล้วเขาจะแก้ปัญหาทุกอย่างของเขาให้หมดจดให้หมดไป มาเคียงข้างเคียงคู่เป็นคู่แท้ เป็นคู่ทุกข์คู่สุข ไม่ได้เอาแต่เป็นคู่สุขนะ เป็นคู่แท้เลยนะคะ หรืออย่างน้อยนะคะ ก็มาขอ เจรจาพูดคุยเริ่มต้นคุยกันใหม่ น่ามาเรียนรู้กันก็ยังดี ถามว่าเกื้อกูลตรงไหน ปัญหาเก่าๆจบ ถ้าคุณให้อภัยได้ มันก็ไม่ได้มีปัญหามีข้อขัดแย้งอะไรนะคะ อยู่ที่คุณแหละนะคะ แต่ตัวคนคนนี้เองเนี่ย เขาอยากที่จะมาขอเริ่มต้นมาเคียงข้างเคียงคู่ เขาคงผ่านการตกผลึกความคิดหรือการ ก็ไม่อยากจะพูดว่าได้รับผลกรรมเนาะ แต่เขาก็สาหัสเหมือนกันนะ กับอดีตที่ผ่านมา สมัยก่อนตอนที่คบหากับคุณ ตอนนั้นเขาอาจจะทำความลำบากใจให้กับคุณ แล้วก็แยกย้ายกันไป แต่พอมาครั้งนี้กลับมาคุณก็ลำบากใจว่ามาแล้วจะมาในรูปแบบเดิมไหม new version หรือเปล่า ดีกว่าเดิมหรือเปล่า แต่เอ๊ะ คนคนเดิมมันจะเปลี่ยนได้ยังไง มันหนังสือเล่มเก่าหรือเปล่า บทความเดิมๆ บทจบเดิมๆหรือเปล่า มันก็ทำให้คุณอึดอัดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า แล้วข้อควรระวังของคนคนนี้นะคะ เพราะคุณเองอะมันต้องมีความกังวลใจ ถ้ากลับมามากกว่าหนึ่งเนี่ย คุณลำบากใจแน่นอน หรือบางคนบางท่านมีคนที่รู้จักอยู่ในแวดวงสังคมกำลังจะเทียบเคียงมาจีบคุณ กับคนเก่ากลับเข้ามาคุณก็เริ่มอึดอัดละนะคะ แต่จริงๆสถานการณ์ไม่ได้บีบคั้นมากนะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า ไม่ประสงค์ที่จะมาลำบากใจ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดมากกว่าปกตินะคะ ข้อควรระวังเขาออกตัวแรงเร็วค่ะ เขาจะพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ เขาจะผูกมัดคุณ เขาจะคลั่งรักคุณ เขาจะ นีดคุณมาก จนคุณรู้สึกว่าฉันเหมือนกำลังโดนลมควันอยู่ ทำไมเขาต้องมาบีบคั้นฉันขนาดนี้ ฉันก็อยู่ของฉันดีๆ ภารกิจการงานฉันก็เยอะแยะไปหมดเลย ฉันต้องทำงาน ฉันต้องดูแลครอบครัวดูแลตัวเอง หรือฉันต้องเรียนหนังสืออะไร คนคนนี้มาแบบกะว่า เหมือนเอาอะไรมาครอบคุณไว้อะ มาดักจับคุณนะ นึกออกไหม เอาอะไรมาครอบคุณไว้ คือต้องการแบบ มา คือมุ่งหน้ามาหาคุณเพื่อให้ได้จริงๆอะ เนี่ยมันจะเกิดการประเด็น toxic กันเกิดขึ้นเพราะคุณมีความรู้สึกคุณไม่ต้องการให้มาบังคับฉันคิดเองได้ฉันรู้ฉันตัดสินใจเอง นะอะไรยังไง ข้อควรระวังเหรอเขาคลั่งรักคุณมากเกินไป เขาแสดงออกอย่างชัดเจนหึงหวงหรืออยากได้คุณมาก มากจนถึงขั้นกับว่าใช้วิชามารวิชาใดก็จะพยายามเข้าหา ที่สุด เพราะกลัวสูญเสีย กลัวพลาดอีก เพราะคุณมีคนเดียวในจักรวาลไม่มีอีกแล้วไงถ้าครั้งนี้ไม่ได้คุณเนี่ยเขาต้องแย่แน่ๆเลยอะ ทีเนี้ยประเด็นมันจะอยู่ที่การทะเลาะกันอะคุณจะรู้สึกหงุดหงิดใจรำคาญใจแบบอุ้ยวุ่นวายเช็คตลอดเวลาเลยเที่ยวไล่เที่ยวขื่ออะไรเงี้ยคุณจะอึดอัดนะเดี๋ยวเราดูซิว่าคุณควรทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้ดีให้มันเป็นประโยชน์กับคุณเนี่ย ตัวคุณเองจะอึดอัดกับประเด็นนี้แหละคือบางทีการที่เราเป็นที่ต้องการของคนเก่าๆหรือคนอะไรฟังดูมันก็เหมือนดีเนาะถ้าเป็นคนที่เรารอ แต่การที่เขาโอ้ยพุ่งทะยานมาหาเรามากเกินไปเนี่ยมันก็รู้สึกอะไรที่มากไปอะรักเกินรักมันมักทำลายอะเนาะ ให้คุณเป็นตัวของตัวเองคุณไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปอึดอัดไม่ต้องไปแบกความคับข้องใจใดๆกับสถานการณ์ตรงนี้เดือนนี้ วางมันลงเหมือนคนอื่นนะคนอื่นเขาก็ใช้ชีวิตปกติคุณก็ใช้ชีวิตปกติรู้หน้าที่ทำงานทำการเรียนทำภารกิจของคุณให้ดีงาม มีหน้าที่ทำงานทำงานมีหน้าที่เรียนเรียนมีหน้าที่ หาสตังค์หาสตังค์จัดสรรชีวิตจัดสรรเวลาจัดสรรความคิดอย่าแบก อย่างเช่นว่าสมมติว่าคนเก่าหรือคนคนนี้ทักมาคุณก็เริ่มเครียดว่าทักมาทำไมมันจะทำอะไรฉันคุณไม่ต้องไปกังวล รับรู้อยู่กับความเป็นจริงว่าอ๋อทักมา ก็อ่านก็เห็นอะตอบได้ตอบตอบไม่ได้ก็ พักไว้ก่อนคิดก่อนพิจารณาก่อนใช้วิจารณญาณก่อนนะคะให้คุณใช้ชีวิตเหมือนเดิมให้มีความสุขความสุขของคุณคืออะไรอย่างเช่นชอบไปพักผ่อนไปออกกำลังกายไปดูหนังไปทานขนมไปอยู่กับเพื่อนไปดูคอนเสิร์ตหรือไปออกกำลังกายอะไรก็ได้ทำไป คุณมีเสน่ห์ตรงนี้ตรงที่คุณพึ่งพาตัวเองตรงที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองตรงที่คุณดูแลตัวเองดีนี่คือเสน่ห์นี่คือข้อดีนี่คือรางวัลนี่คือคุณค่าของคุณ เพราะฉะนั้นคุณคือเดอะซันมันก็เลยกลายเป็นว่ามีแต่คนต้องการดวงอาทิตย์ในจักรวาลมีดวงเดียวอย่างที่อาจารย์พูดคุณมีคนเดียวในจักรวาลคนคนนี้ต้องการคุณมาก และคุณเป็นเพียงหนึ่งเดียวที่สว่างจ้าและทรงอิทธิพลทรงคุณค่ามากที่สุด คุณเด่นดังมากเดือนนี้ บางทีการมีพลังงานเป็นซุปตามันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนอึดอัดใช่ไหมเพราะเขาเข้าหาเราถี่เราเยอะแต่อยากจะบอกคุณว่าจงภูมิใจในตัวเองเถอะการที่คุณพึ่งพาตัวเองการที่คุณสร้างคุณค่าหรือดูแลตัวเองดีเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องอึดอัดกับเสน่ห์ของตัวเองเพราะการมีเสน่ห์มันเป็นเรื่องที่ดีแต่เราจะใช้ให้เป็นประโยชน์เราจะไม่ใช้ในทางที่ผิดศีลธรรมอย่างเช่นการเช็คเรตติ้งอะไรต่างๆแต่เราจะใช้ตรงนี้แหละ ในการคัดสรรคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันหน่อยนะคะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเนี่ยแต่ดูแล้วตัวคุณเองอ่ะมันได้ตัดสินใจการตัดสินใจก็คือถ้ามีมากกว่า1คนคุณอาจจะได้เลือก1คนที่ใช่อาจจะเป็นคนเก่าๆเดิมๆที่ดีขึ้นหรืออาจจะเป็นคนปัจจุบันที่มองอยู่ดูอยู่อะไรหรือเข้ามาใดๆก็ตามนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยด้วยความที่ออร่าหรือเสน่ห์หรือพลังงานของคุณมันเจิดจ้าแล้วมันทรงพลังอะนะคะมันก็เลยดึงดูดมาหมดพลังงานดีๆเวลาดึงดูดน่ะโอเคถึงแม้ว่าเราจะมีความ ด้านบวกเยอะ บางทีมันก็มีหลงมาบ้างเนาะที่มันแปลกๆเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องจัดการชีวิตของเรานะคะ บทสรุปเพิ่มขึ้นอย่างที่บอกค่ะเสน่ห์ความรู้สติปัญญาคุณค่าของคุณจากเดิมที่มีดี พอสมควรมันดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บอก นะคะ อย่าไปกังวลว่าอยู่ในจุดที่สูงแล้วมันโดดเดี่ยวตอนที่อยู่จุดต่ำสุดมันก็โดดเดี่ยวเหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นจงภูมิใจว่าอยู่ในจุดที่สูงไม่ต้องกลัวว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอากาศดีเย็นดีค่ะดีกว่าร้อนนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในจุดที่สูงทำตัวเองให้มีคุณค่าให้สง่างามมีสติมีวิจารณญาณนะคะในการเลือก มันมีทั้งคนจริง คนที่ใช่อยู่ในนี้ มันไม่มีใครที่จะมาใส่หน้ากากหลอกลวงคุณได้เพราะอย่างที่บอกคุณเป็นดวงอาทิตย์คุณเป็นเดอะซันคุณเป็นแสงสว่างสติปัญญาความรู้ความสามารถคุณตื่นรู้คุณรู้เท่าทันคุณอ่านออกคุณมองเห็น และยิ่งคุณมองเห็นคุณยิ่งอึดอัดเพราะคุณรู้สึกว่าอุ๊ยปลอมอ่ะไม่จริงอ่ะถูกไหมคะแต่เราไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้เราก็แค่รู้เท่าทันและเราก็ปลีกตัวออกเพราะฉะนั้น ในเสน่ห์ตรงนี้มันก็จะมีทั้งคนที่ดีและไม่ดีที่สวมหน้ากากเข้าหาเราเข้ามา เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุณจัดการจัดสรรนะคะตัวคุณเองอ่ะ มันมุ่งหน้าทะยานขึ้นสู่จุดที่สูงจุดที่เป็นแสงสว่างมูฟไปข้างหน้าแล้วเพราะฉะนั้นเลือกคนที่ศีลเสมอคนที่ตอบโจทย์คนที่ทำให้คุณมีความสุขส่วนใครก็ตามที่เคยทำให้คุณอกหักผิดหวังเสียใจแล้ววันหนึ่งกลับเข้ามาคุณต้องมั่นใจนะว่าเขาไม่ได้มาเพียงเพื่อเอาชนะ เพื่อให้ได้เราหรือเพราะเสียดายแต่เขามาเพราะเขาเห็นคุณค่าและเขาดีจริงและคุณค่าของเขามันเสมอกันกับเรานะคะ ระวังอารมณ์บางทีชาวธาตุลมเวลา รำคาญใจ ก็จะมี ความโหดร้ายรุนแรงเกรี้ยวกราดในการพูดอยู่พอสมควร แบบเหมือนร้องแรปอะคือแบบพ่นแบบไม่หยุดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนเรามันมีความรำคาญใจได้มีอารมณ์ที่มันขุ่นมัวได้แต่อยากให้คุณอะรักษา energy ในด้านที่ดีเพราะอะไรเพราะเนื่องจากว่าพลังงานของคุณมันออร่ามันมาดี เพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณจะได้เป็นผู้เลือกจะเลือกคนไหน ขอให้เลือกที่ใช่แล้วดีแล้วมีความสุข ความสุขกับความสำเร็จ มันควรจะเป็นสิ่งที่มาด้วยกัน และความเรียบง่ายก็เป็นญาติกับความสุข บางอย่างที่มันหวือหวา มาเร็วไปเร็ว มันอาจจะตื่นเต้นท้าทาย แต่มันก็ไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นใดๆก็ตาม ขอให้คุณมีสติในการเลือก เพราะตัวคุณเองอ่ะมันอยู่จุดที่สูงขึ้นแล้ว การอยู่จุดที่สูง ข้อดีของจุดที่สูงคืออะไร มองมาข้างล่างมันเห็นชัดทุกอย่าง โอเค มันอาจจะเห็นตัวเท่ามดเท่าหัวไม้ขีดไฟลิบหลี่ แต่มันก็ยังดีกว่าเรามองไม่เห็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นการมองเห็นหรือการมองออก หรือการมองให้เป็น มันอาจจะไม่ถูกใจเรา เพราะบางทีความจริงมันอาจจะโหดร้าย หรือมันรู้สึกทำให้เรารู้สึกว่าเขาเฟกเขาปลอม มันก็เป็นปัญหาของเขาที่เขาจะปลอม แต่ ใจความสำคัญหลักของเราก็คือเราต้องคบ คนให้ถูกให้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดมีโอกาสได้เลือกสรรอาจจะอึดอัดใจลำบากใจ เพราะมีเข้ามาเยอะหรือเข้ามาถี่ หรือเขาออกตัวแรง หรือเขามีความคลั่งรักเรามากมาย แต่มันก็ มองว่าเป็นการเรียนรู้ มองเป็นการฝึกทักษะเราละกันในการบริหารจัดการชีวิต บริหารจัดการให้รู้เท่าทันคน บริหารจัดการในเรื่องของการคบหาผู้คนละกันนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะ ถือว่าเป็นข่าวดีเรื่องดี เราต้องมองทุกอย่างให้เป็นวินกับวิน อย่ามองว่ามันเป็นความยุ่งยาก นะคะ ในทุกหนทางเนาะ มันก็มีทั้งมันเหมือนเหรียญอย่างที่เขานิยามว่าเรามีสองด้านเนาะ เพราะฉะนั้นเราจงใช้สองด้านให้เป็นประโยชน์ ให้มันเป็นวินวินให้เป็นสีทองทั้งคู่ อย่าให้ด้านหนึ่งเป็นมืด ด้านหนึ่งเป็นสว่าง แต่เราจงให้ความสว่างอีกด้านหนึ่งส่องไปถึงอีกด้านหนึ่งให้มันสว่างเช่นกันนะคะ เป็นกำลังใจให้หากฟังเราชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe ได้แชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะ ส่วนท่านใดกดทุกสิ่งทุกอย่าง คอมเมนต์แล้วขอบคุณมากๆ ส่วนท่านใดจะสนับสนุนช่อง Donate ในส่วนของปุ่ม Super Thanks ที่มีบริจาคเข้ามาก็ยินดีก็ขอบคุณมากๆ ส่วนท่านใดต้องการให้อาจารย์สื่อจิตดูดวงส่วนตัวให้ถึงรายละเอียดลึกๆ เฉพาะคุณก็ใต้คลิปเนาะอ่านให้เข้าใจ พร้อมแล้วก็ค่อยมานะคะ มาเป็นแสงสว่างให้กันและกันอาจารย์ยินดีจะเกื้อกูลนะคะ หรือช่วยเหลือใดๆก็ตาม ในความรู้ความสามารถตรงนี้ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ